ตายแล้วตายแล้ว ขอโทษค่ะ นี่ คุณ
อ้าว คุณแฟนเก่า เจอกันอีกแล้วนะครับ
ทำไมโลกนี้มันแคบขนาดนี้ฮะ ยิ่งไม่อยากเจอ ก็ยิ่งต้องเจออยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
คุณดูสภาพผมสิ คุณชนผม ตอนเนี้ยสูทผมเปียกน้ำหมดแล้ว ขอโทษอะมีไหม
ขอโทษ แล้วก็เลิกกันแล้วเนี่ย อย่ายุ่งกันอีกนะ อย่ามาเจอฉันอีกเลย
นี่มุกยังไม่หายโกรธเราอีกเหรอเนี่ย
คุณไอซ์ค่ะ ดูนางมุกสิคะท่านประธานเพิ่งมาวันแรกก็ทำตัวตีสนิทเลยค่ะ อ๋อ และฉันก็ได้ข่าวมาด้วยนะคะ ว่าเขารู้จักกันมาก่อน อย่างเงี้ยคุณไอซ์ก็มีคู่แข่งแล้วสิคะ
มีคู่แข่งอะไรกันหลิว นางมุกกับฉันเนี่ยนะ ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยแหละ
อ๋อหมายถึงคุณมุกเขาเป็นฟ้า คุณไอซ์เป็นเหวใช่ไหมคะ
ใช่
หยอกค่ะ
ยังไงเนี่ย ท่านประธานก็ต้องเลือกฉันอยู่แล้วแหละ
คุณไอซ์ก็มั่นหน้าเหมือนกันนะคะเนี่ย
เหลว
ไอซ์หยอกค่ะ
Hi, hi everyone. Today is my birthday. วันนี้วันเกิดฉันเองจ้าทุกคน ปรบมือค่ะปรบมือ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฉันจะหักเงินเดือนทุกคนคนละ 1,000 บา
เดี๋ยวนะคะผู้จัดการ
ท
นี่มันเป็นวันเกิดผู้จัดการไม่ใช่เหรอคะทำไมต้องหักเงินพวกเราด้วยอะ
เพราะว่าหักเงิน 1,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็นการให้ของขวัญวันเกิดผู้จัดการแบบฉันจ้า อะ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 แต่ว่าไม่ได้หักฟรีๆนะ เพราะว่าอาหารกลางวันเนี่ย ฉันเลี้ยงเอง ฉันเป็นเจ้ามือเองจ้าอ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้เลยนะรอก่อนรอก่อน
ไม่ได้วะ
จ้าดาอาหารมาแล้วจ้า นี่เลยจ้า นี่ของเธอนะจ้า กินให้เต็มที่ตามสบายจ้า happy
วันเกิดผู้จัดการคิดว่า จะแบบเลี้ยงอาหารหรูๆว่าหมูหันอะไรเงี้ยได้หมูกระเทียมมา
โอ้นี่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 ฉันลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ มีของฟรีอีกหนึ่งอย่างจ้าน้ำเปล่าฟรีจ้า ไปเอาได้เลยนะจ้าในห้องครัวจะไปหยิบเองนะ
ผู้จัดการจะเลี้ยงเราแค่นี้จริงๆเหรอคะ หักไปตั้ง1,000เลยนะคะ
แค่นี้ ฉันพูดว่าแค่นี้อย่างนั้นเหรอ นี่มีทั้งข้าว หมู แตงกวาผักชี แล้วก็น้ำปลาพริก นี่ไม่เรียกว่าแค่นี้นะจ๊ะ อย่าเรื่องมากกินซะจ้ะ
เว้ย วินนี่
หืม
มีเส้นผมติดมาด้วยอ่ะเอ้ยสะอาดปะเนี่ย
นี่เธอจะเรื่องมากอะไรนักหนาฮะ คนอื่นเขาไม่เห็นจะโวยวายอะไรเลย คนอื่นเขาก็กินได้เธอจะเรื่องมากอะไรมากมายฮะ อ๋อ ที่ทำตัวแบบนี้เพราะไม่อยากอยู่ในบริษัทนี้ละสิ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ฉันนะที่ไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะ คนอื่นก็เหมือนกันใช่ไหมวินนี่ใช่ไหมหลิวพูดไปสิ
เออใช่อ่ะ ที่ผู้จัดการพูดก็ถูกนะ ที่เขาหักเงินแล้วเขาหวังดีกับเราไงเนาะหลิวเนาะ
เออใช่ฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะแก
เออเขาหวังดีกับเรา อืม
นี่
อ๋อ ชอบทำตัวเด่นนักใช่ไหม ได้เลย ชอบเป็นคนเด่นคนดัง งั้นก็ เอานี่ไปทำโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทเรา ฉันขอให้เธอเนี่ย ทำให้เสร็จภายใน3 วันก็แล้วกัน ฉันต้องเอาไป present กับท่านประธานคนใหม่ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านเนี่ยนะเธอเตรียมเก็บข้าวของแล้วก็ออกมาจากบริษัทได้เลย โอเค
โอ้ยหลิวมากินข้าวกันดีกว่า
อะไรมากินค่ะ
ของโปรดเลยอะ
ผู้จัดการคะ ฉันขอเบิกเงินค่าแท็กซี่ไปคุยงานนอกสถานที่ค่ะ
นี่เธอคิดว่าที่นี่คือที่ไหนเหรอคะ บริษัทที่นี่เนี่ยไม่ให้เบิกค่าแท็กซี่หรอกนะ ถ้าอยากจะออกไปคุยงานข้างนอกก็นู่น นั่งรถเมล์ไม่ก็วินมอไซค์ฉันไม่ให้เบิก
แต่ว่ามันไกลมากเลยนะคะ
แล้วยังไงล่ะ ก็หารถไปเองสิ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ บริษัทให้วางบิล1 วันเท่านั้น ถ้าเกินเที่ยงคืนเนี่ยไม่ให้เบิกแล้วตามนั้น
แต่ว่าฉันก็ทำงานให้กับบริษัท นี่ฉันก็ต้องออกเงินเองด้วยเหรอคะ
ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ ลาออกไป ก็ทำได้
โห เงินในบัญชีเหลือแค่นี้เองอะ ขืนนั่งแท็กซี่ไปนะ มีหวังทั้งเดือนกินแต่มาม่าแน่
มุก มุก
เฮ้ยแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ
คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นลม ผมก็เลยช่วยคุณ แล้วพาคุณมาพักที่บ้านผมก่อน
ถามอะไรหน่อยดิ
ได้สิครับ
ตอนนั้นอะ
อือหือ
ได้แอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
ตอนนั้นผมเลือกซื้อของขวัญให้คุณ แต่คุณ ชิ่งดันบอกเลิกผมก่อน
โอ้ย ฝ้าขึ้นเต็มหน้าเลยอะ ทุกวันนี้นะทำงานตากแดดทุกวันบอสก็ใช้ให้ทำงานกลางแดดอยู่นั่นแหละ
มุกก็อย่านอนดึกสิแล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดก็แค่นั้นเอง
ถ้าทุกวันนี้นะมุกยังนอนดึกอยู่ยังทำงานตากแดดอยู่แล้วก็ หน้าต้องเหี่ยวแน่เลยอะแล้วพี่อติก็จะไม่รักมุกแล้วก็จะไปหาผู้หญิงคนอื่นใช่เปล่า นี่ ทำอะไรลับๆล่อๆฮะ ไม่ได้ยินที่พูดหรือไง
ก็ได้ยินอยู่มุกพูดมา
แล้วทำไมไม่สนใจเลยอะสนใจแต่โทรศัพท์
อะไร
ขอดูหน่อย
ดูอะไร
โทรศัพท์
ดูทำไม
ก็ถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆก็ต้องให้ดูปะ
ก็มันไม่มีอะไรมุกจะดูทำไม
ขอดูหน่อย
ก็จะดูทำไมมันไม่มีอะไรมุก
เอามานี่ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องให้ดูดิ ขอดูหน่อยดิ
ดอกไม้นี่ก็ของคุณนะ ทั้งหมดเนี้ย ผมให้คุณครับ
ให้หมดนี่เลยเหรอ
ใช่
ใช่เปล่า จริงๆซื้อให้ผู้หญิงคนอื่นไงแต่ก็ทำไมเป็นพูดว่าแบบซื้อให้ฉันงี้ใช่ไหม
ผมซื้อให้คุณไม่เชื่อคุณก็ลองดูไซส์ของคุณเลย
แหม แต่งตัวซะเวอร์วังเลยอ่ะ นี่แต่งตัวกะจะให้ท่านประธานชายตามองสิ
โปรเจกต์ที่ผู้จัดการให้ฉันทำฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำเสร็จแล้วก็ดี เอาโปรเจกต์วางไว้นี่แหละ ส่วนเธอก็ไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปได้แล้ว
ทำไมล่ะคะ
ก็ฉันไม่ชอบขี้หน้าเธอไง
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ ให้ฉันทำโปรเจกต์ให้เสร็จทำไมอ่ะ อ๋อ นี่กะว่าจะหลอกใช้ฉันให้ฉันทำโปรเจกต์ให้ใช่ปะ ได้ งั้นฉันก็จะไปฟ้องท่านประธาน
หรอ เธอคิดว่าระดับท่านประธานเนี่ยเขาจะฟังเสียงนกเสียงกาอย่างเธอเหรอ ฉันว่าไปเก็บข้าวของแล้วรีบออกไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ ผมได้ยินว่าคุณไอซ์ จะไล่คุณมุกออกเหรอครับ
ท่านประธานมาได้ยังไงคะเนี่ย คือว่านภัสวรรณเขาทำงานไม่ค่อยดีค่ะ เขาชอบอู้งานแล้วก็กินกินนอนนอนแอบงีบหลับด้วยนะคะดิฉันก็เลยคิดว่า ไล่ออกจะดีกว่าค่ะ จะได้เป็นการประหยัดงบของบริษัทค่ะ
ผมคิดว่าไล่คุณไอซ์ออกน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าคุณไอซ์เงินเดือนสูงกว่าคุณมุก ฉะนั้นถ้าไล่คุณไอซ์ออก น่าจะประหยัดงบประมาณของบริษัทมากกว่า
ว้ายแบบนั้นทำไม่ได้หรอกนะคะคุณอาติไม่ดีเลยค่ะเพราะว่าดิฉันเนี่ยจริงๆดิฉันทำงานให้บริษัทนี้เนี่ยมันนานมากเลยนะคะ อยู่ดีๆจะมาไล่ออกท่านประธานพูดแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ช่วงนี้ผมตรวจสอบบัญชีของบริษัทผม ผมเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะเลยนะครับ
เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่คุณไอซ์แอบโอนเงินของแผนกเข้าบัญชีส่วนตัวของตัวเองไงครับ แล้วยังแอบอ้างไล่พนักงานออกเพื่อที่จะหวังเอาเงินชดเชย วีรกรรมแย่ๆแบบเนี้ย คุณไอซ์คิดว่าผมควรเก็บพนักงานแบบคุณทำงานต่อไหมครับ
เออ
แล้วอีกอย่าง คุณมุก ไม่ใช่พนักงานทั่วไป แต่เป็นว่าที่ภรรยาของผมครับ พนักงานทุกคน แยกย้ายกันไปทำงานได้ ส่วนคุณไอซ์เก็บข้าวของแล้วไปเซ็นใบลาออกซะ ไป
นี่คน พี่เจ้าของบริษัทนี้เหรอ
ใช่ ก็คุณเป็นคนบอกผมเองว่าคุณอยากพิสูจน์ตัวคุณเอง ซึ่งตอนนี้คุณก็พิสูจน์ตัวเองสำเร็จแล้ว ผมจะให้คุณมาทำหน้าที่บริหารบริษัทแทนผมนะครับ
เฮ้ยแล้ว คุณจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ก็ทำเพื่อคนรัก ผมทำให้ได้ หายงอนผมแล้วใช่ไหมครับ
บ้า ใครบอก